สวัสดีครับผมภูผานี่ภูผาจะมาสอนไดโนเสาร์พัทยา ไปดูกันเลย มาชี้บัตรก่อนนะครับ
วัดส่วนสูงด้วยนะไปวัดส่วนสูงก่อนถึงเปล่า ย่อลงดิย่อลง ลงอีกลงอีก
เฮ้ยลงเลยวะเนี่ย
90 เซนเข้าฟรี
หาตรงไหน
นี่ไง ใครส่วนสูงไม่เกิน90พี่ภูเกินแล้วไงพี่ภู100ไหนเอาใหม่ดิ พี่ภู110แล้วเนี่ย
ไหนอยู่ตรงไหน
นี่พี่ภูสูงประมาณนี่110 เซนน่ะ
มือจะถึงจุดนั้นเลย
ถ้าไม่เกิน90 เซนเข้าฟรี พี่ภูเกินไง
พูดโอ้มาเทิงหนึ่งหนึ่ง่เลย
ใช
เสา แม่หนูหมุนติ้ว
อ๋อผู้ใหญ่
ฮะ
เท่าไหร่ผู้ใหญ่คนละ200
ไหนเขาดูหน่อย
เด็กเกิน100เด็กเกิน90 เซน
ดูเนี่ยหนูเข้าถ่ายรูปอะไร
เสีย 100
แม่พ่อจะไปไหนอีกแล้ว แล้ว ไปดูคะแนนเลยครับ
ไป
ไป
<laughs> โอ้ยผู้
ก่อนไหมดูอะไร
อันนี้เป็นโซนเนี่ย
นี่
งูไดโนเสาร์ตัวใหญ่
ฝั่งนี้ก่อนแล้วค่อยอ้อมมา ไหนเหมือนหนูไหม
ตัวอะไรอ่ะ
อันนี้เป็น
แนวนอน
เห็นไหม
ไม่เห็นเลย
นี่ตัวนึงเนี่ย
ตอนนี้มีไหมอ่ะ
ใช่ อาร์เจนติโนซอรัส ตัวใหญ่มาก เข้าตัวของจริงไหมเนี่ยพี่ภู
ไม่ของมึงโน้เลย
ไหน
นะ
เหมือนกันเลย
พ่อมีของเล่นด้วยนะ
อ๋อนี่เหรอ
ค่าตรงนี้แหละ
โอเคเดี๋ยวค่อยมาเล่นปะ
ถ้าไปเดินอ้อมเราก็
ใส่หมวกลูกมันร้อนร้อนมากเลยวันเนี้ย
โอ้ย
เฮ้ยงูงูงู
โง่ โง่ อุ้ยมันพูดได้ แบบเนี้ย
ใช่เหรอ
จริง
ดูดิ
<laughs> พ่อ
เฮ้ย พี่ภูงูจริงนะเนี่ย
พ่อเมื่อกี้หนูเห็นหัวขยับได้
อะไรนะ
เห็นหัวขยับ มีที่พักด้วย นี่ไง
ไหนเหมือนกันไหมไหนบอกพ่อสิ
เนี่ย
อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
เขาจะบอก
พ่อเหมือนหนูไหม
ไหน เออเหมือนกันเลยนี่
เอ้ย เหมือนกันเลย
ใช่
แม่เหมือนกับตัวออกมา
ค่ะ
ใช่
เนี่ย
ไทรเซอราทอป
แม่มันเหมือน
ครับเหมือนมันตัวเล็กเลยลูก
ตรงนู้นก็เหมือน
ครับ
ตรงนี้ก็ม
ใช่เหมือนมันเหมือนกันไงีนี่ตัวนี้อีกตัวหนึ่งพาราซอ
หนูมีเปล่า
โลโลโลฟัส
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อุ้ย แม่หนูเจอแล้ว นี่
อ๋อ
อันนี้ตัวอะไรพี่ภู ขยับได้พี่ภูขยับได้แล้ว
อุ้ย <laughs>
นี่ชื่อมัน
พี่ปูไปถ่ายรูปแล้วพี่ปู
สเตโกซอรัส
ไปจุบจับต่อไป มันยิ้มเหรอ อ้าเปล่าเหรอ
อันนี้ตัวคามาลาซอรัส
อุ้ยมีสองอุ้ยตัวใหญ่มาก แม่หนูเจอแล้วอุ้ยสองตัว
เงียบนะระวัง
วิ่งเหมือนหนูเลย นี่ไงพ่อ พ่อมันหนูเลย
มันขยับได้
วิเดี๋ยวหนูเห็น
อ๋ออันนี้ก็เป็นตัว พาราซอโลโลฟัส อันนี้น่าจะเป็นตัวใหญ่แม่มันนะครับ อันนั้นน่าจะลูกมัน
<laughs>
ไปอะไรเลยเลย
ไปดูตีต่อ
อันนี้เป็นตัวใหญ่อันนี้น่าจะเป็นแม่มันพ่อมัน
ใช่ต้อง มันมีอีกเหมือนกันไหม เนี่ยเหมือนกันไหม
ใช่
ต้อง
อันนี้เป็นตัวใหญ่นะนั่นเป็นตัวเล็กลูกมัน
สองตัว มันขยับ
หางขยับแล้ว
มันมองพี่ภูไง
เฮ้ยพี่ปูมันจะกัดพี่ปูหรือเปล่า
เมื่อกี้มันทำแบบนี้
เอาไหน
เนี่ย
อะไรอ่ะ
อันนี้ตัวอะไรฟูราโนซอรัส
ตอนนี้ มันมองมาข้างล่างหา
มันเท่ากับตัวจริงไหมพี่ภูมันเท่ากับตัวจริงเลยนะเนี่ย
แม่หนูมีไหมอ่ะ แม่
สถานที่นี้มันตั้งอยู่ที่ไหนครับ
พัทยา
ใช่
ตัวอะไรเนี่ย
มันมีหงอนด้วย
ถ้ามันมีหัวมันก็ เฮ้ยพ่อดูเห็นมันขยับตา
อ๋ออันนี้ตัวลัมบีโอซอรัส
พ่อขยับตาได้
ลัมเบ
ดูหลับขยับตา
ขยับตาได้ด้วยนะครับ
ใช่
เห็นไหมทุกคน มันขยับตาได้ด้วยเขาพริบตาได้ด้วย เอ้า
รอ นี่มันขยับมาแล้ว
เฮ้ย
เหมือนนอนอ่ะเหมือนนอนหลับอ่ะ
ไม่ได้นอนหลับ
กินน้ำไหมร้อน
อันนี้ตัวอะไร มันกัดนิ้วอะนะ
พ่อไข่หาย
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นไดโนเสาร์พวกกินพืชนะครับทุกคนเนี่ย
ว้าว พ่อดู
โอ้ อยู่ในไข่อะอันนี้เป็นลูกไดโนเสาร์เหรอ
ใช่ มาอ่ะมีไดโนเสาร์อย่างเยอะ แม่เล่นอันนี้เสร็จแล้วก็ไปเข้าข้างใน
หนูจะขี่อันนี้เองใช่ไหม
ไปขี่ไดโนเสาร์
ขี่ตัวไหน ตัวเล็กตัวใหญ่
เนี่ยเอาไดโนเสาร์ตัวตรงโน้นน่ะ
ตัวไหน
ที่เป็นสี
ไปดิไปดูดิไป
ว้ายมีน้ำโผล่มา
ให้เป็นในน้ำลูกจะให้มันเย็นไง หูพี่ภูขี่ตัวไหน
ขี่ตัวที่เป็นสีนี้
ไปดูดิ เอาตัวไหนพี่ภูจะขี่ตัวไหนตัวนี้
ตัวไหนครับ
หรือตัวนู้น
เอาตัวนี้
เอาตัวนี้ใช่ไหมไปขึ้นไปเลย ค่อยๆขึ้นนะ
อันนี้ไม่ขยับตัวไหนเป็นน้ำขี่เฉยๆ
โอเค กลัวไหม ไปนะเดี๋ยวมันก็วิ่งนะทีนี้มันจะวิ่งแล้วนะ จับให้ดีๆนะ เฮ้ย
โอ้ย จะกัดไหมเนี่ย
จับไว้จับไว้จับไว้จับดีๆ กลัวไหม
กลัวไหมครับ
ไม่กลัวเหรอ มันทำยังไงเมื่อกี้นี้
ยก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 ไฟเลี้ยวเลี้ยวจับจับจับอยู่เลี้ยว
งั้นเราไปดูต่อไปเลยครับ
มาดู
อ๋อแม่ยังไม่ได้เข้าไปดูเหรอ
ใช่แม่
กลัวใช่ไหมเนี่ย
แม่ตัวนี้ที่มีลูกตัวยาวๆอ่ะที่คอยาวอีกอ่ะ
ครับ ที่มีคอยาวแบบนี้
ต้องขยับได้
ขยับได้เหมือนกัน แต่มันต้องรอ
ต้องรอ
อุ้ยแม่เมื่อกี้มือมันสั่น โอ้ โอ้จุ๊จุ๊
ตัวใหญ่มากพี่ภูดูดิพี่ภูตัวเล็กนิดเดียวอ่ะ อันนี้เขาเรียกตัวอะไรนะไทเซราทอป ไทเซราทอปจะมีขนาดโตเต็มวัยประมาณ 7-9 เมตร น้ำหนัก 6-8 ตันอาศัยอยู่ที่แอฟริกาเหนือกินพืชเป็นอาหารผูมีอายุประมาณ68 ล้านปีพี่ภู อายุอ่ะ68 ล้านปี
โอ้ยตัวเห็นไหม เฮ้ย
ไม่เห็นขยับพี่ภูเนี่ยมันขยับไหม
มันขยับตา
อ๋อขยับตา นี่พี่ภูนี่ตัวใหญ่นี่
อุ้ย แม่มาถึงตรงนี้
ไทรัสโนซอรัสเล็ก ขนาดโตเต็มวัย 12-13 เมตรน้ำหนัก 7 ตัน อาศัยอยู่แอฟริกาเหนือกินเนื้อเป็นอาหารเนี่ยพี่ภูตัวนี้กินเนื้อเป็นอาหารอายุประมาณ97 ล้านปีก่อน พี่ภูขยับแล้วพี่ภู
เฮ้ย อันนี้อะไร
นี่ตัวเนี้ยมันกินเนื้อเป็นอาหารเนี่ยถ้าอย่าง
ใช่
พี่ภูเนี่ยมันก็กินพี่ภูได้พี่ภูใช่ ไอตัวนี้ที่มันบินไง นี่อันนี้ก็กินเนื้อเปล่า
นี่ไงตัวบิน หนูเนี่ยของหนูก็มี
ใช่ไหม
ใช่มันเป็นไอ้ไดโนเสาร์ที่ว่ามันบินได้อะไหนของพี่ภูมีเปล่า
มี
นี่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 เออใช่อันนี้ นี่ เหมือนกันเลย
ไม่ใช่แต่อันนี้มันยาวๆนี่
มันเป็นปีกมันไงอันนี้ปีกมัน
หัว
นุ่งเห็นไหมเหมือนกันเลยนะ
แม่เหมือน
แล้วพี่ภูขยับแล้วเนี่ย
เฮ้ยแม่ พ่อมันขยับตรงนี้ได้
ใช่ขยับปีกมันไง
พ่อมีสองตัว โอ้มันตัวอะไรเนี่ยพ่อ
เออตัวอะไร แพคคีโลโนซอรัส นู่นตรงนู้นก็มีพี่ภูตรงนู้นไปดูตรงนู้นเปล่า คอนคา เวเนเตอร์
ไหนคุณทำยังไงครับ นี่ครับ
เฮ้ยมันจะกัดพี่ภูแล้ว
ดูตัวนี้อ้าปาก มันเสียงแบบนี้พ่อไปดูตัวนู้นก่อน
ฝั่งนู้นยังไม่ไปดูเลย
ฮะ
ทางนู้นเนี่ยมันทางนี้มาทางนี้ วูโลซอรัส
ไม่ใช่เสียงก้อนหินเนี่ย
อ๋อ อาโนทอรัส
มีหูด้วย
ใช่เหรอ
มันเนี่ย
เอาหูมันเหรอ
ใช่อุ้ยสองตัว
เหมือนกันเปล่า
เหมือนบอกกำลังเหมือน ตัว
นี่ไงเหมือนกัน
พ่อกินอาหารเหมือนตัว
มันกินเนื้อเป็นอาหารไงลูก ถ้าอย่างพี่ภูเนี่ยก็กินได้ไงเพราะพี่ภูเป็นเนื้อไง
โอ้นี่ไงตัวนี้
อาจูงกาซอรัส ขยับได้
ตัวนี้ก็ขยับได้
ไหน พี่ ดูแขนนั่นเด็
อุ้ย เล็กมากเลยแขนน่ะ
แปรงฟันบ้างนะฟันเหลืองเลยเนี่ย
เอาดูตัวนี้ก็เล็กอุ้ยพ่อมาขยับมือได้
ใช่ เร็วพี่ภูว่านี่มันมาแล้ว
พ่อมานี่ก่อน
พี่ภูจะไปไหน
อันนี้มีกระดูก
มินิซู
อันนี้กระดูก พ่อนี้มีกระดูกไดโนเสาร์ด้วยนะ
ใช่เหรอ
จริงใช่
ไหนดูดิ ต้องซื้อบัตรด้วยเหรอ
ถอดรองเท้าด้วยนะ
เข้าใจ สัตว์เล็กมาก แล้วช่วยชนเลย พ่อ
ถอดรองเท้าด้วย
เฮ้ยพ่ออยู่นี่
อันนี้อะไรเนี่ย
กระดูกไง
ใช่เหรอ
ใช่มันมี
ไหนดูดิ
นี่ตรงนี้มีป้าด้วย
ไหนเต่าอ๋อเต่าอยู่นู่น
นี่เต่าอยู่กับเฮ้ย
ตอนหนูไปหนูจะให้ตัวอะไรบ้าง
ตัวหนู มันมาหาได้ไง
น้องก็ขึ้นมา
ไม่มันมาหาหนูนะดูเดี๋ยวหนูวิ่ง อุ้ยมันมาแล้ว สองตัว ไม่อยากให้อาหารอ่ะ เมื่อกี้เขาบอกว่าต้องเอาตัวเล็กๆตัวเล็ก
หมายถึง อะไรตัวเล็ก
เอาต้องเอาหมูตัวเล็กไง
นี่มานี้มาตัวนี้มาฝั่งนี้ นี่ตัวอยู่ในกรงอ่ะพี่ภูมานี่ นี่ให้นี้
อยากเอาตัวใหญ่เขาบอก
นี่ไงให้เลยให้ได้
อุ้ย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 หมูตัว ไม่เขาบอกว่าต้องเอาเฮ้ย ดึงมากอุ้ย อุ้ย นิดหน่อยแล้ว อย่า สวัสดีคุณเตอร์ สวัสดีคุณเตอร์อุ้ย ว้าวมันแย่ โอ้ยเราจะเป็นดิน อาจารย์ อุ้ยมีเป็ดต่างหาก อุ้ย
ให้เลยให้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้โหจะหมดเฉยเลย
ยกขึ้นสูงๆสิลูก
โอ้ยมันกระจักกระเด้ง อุ้ย
ยกขึ้นสูง
ตัวนี้ไงตัวนี้ กินนม แม่ให้หมดเลย อุ้ย นี่ก็จะเป็นผัก อุ้ย เฮ้ยอันนี้คือ
แม่หมูไม่ได้
มันเยอะหา
เขาไม่หา
มาแล้ว
ยังไม่เห็นมาแล้ว
มาแล้ว
อุ้ยแรงมาก
กวางมาทำไมเนี่ย
อ๋อ
ไปทางนู้นก่อน
ตามมาแล้วตามมาแล้วพี่ตามมาแล้ว
หมูตามมาติด
งำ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 
โอ้โห ยำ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  โอ้ยดูดูดูเก็บไปแล้ว
ไอ้ตัวเล็กบ้างสิลูกตัวเล็กน้องไม่ได้
ในตัวเล็กอะ
นี่ตัวเล็กนี่ตัวเล็ก
โอ้ตัว มันแยกจมูก
ให้น้องให้น้องลูกให้น้อง
เฮ้ยมันแลบลิ้น
เอาให้น้องเลย
มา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 อุ้ยไอตัวเล็กกินได้แล้วแม่
หมดแล้วค่ะ ไปฟูเอาน้องไปตรงนู้น
ตามมาตามมา ไปนี่
น้องอยู่นี่
เงา
โอ้มันแย่ง
ให้น้องเลยลูกให้น้องเลยลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก
ไม่อยากทำไม่อยากทำ แม่เอากระโดดไปเลย
ไม่น้องไม่กระโดดหรอก
เฮ้ยตัวเล็ก
นี่ตัวเล็ก
นี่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 
ให้น้องเลย
แพะเองโกล่า
เบ้
ไหนมันร้องไง มันร้องยังไง
ไม่รู้
ร้องไงแพะร้องไง
จับได้ไหม
ลองจับดิจับได้ก็ได้ มันจะกัดนะ มันจะกัดมือนะ นั่น ไหนมันร้องไง
แบ้
แพะปิกมี่
เฮ้ย
เป็นแพะตัวเล็กเหรอ เนี่ย
เฮ้ย มันอยู่ข้างใต้ กวางหรือเปล่ากวางหรือเปล่า
ใช่ไหมล่ะ
เหมือนกวางเลย ตาเอ๋กินมือไหม
เดี๋ยวมันก็กินมือ
คือเพราะว่า คือขาข้างใน
ตุ๊กตาอะไร อู้ตัวใหญ่ ไดโนเสาร์คอยาว
มันจากคอไม่ยาว
เออทำไมคอไม่ยาวดูดิ อ๋อ
ควรไง
ขี่สกูตเตอร์เหรอ
ไม่ใช่อันเนี้ย
ตอนนี้มันอยู่ข้างใน
เนี่ย
ไหน
สกูตเตอร์ไดโนเสาร์ไง ฮะ ไปพี่ทูไปตัวไหนเอาตัวไหน
ขอเจ็บตามใจยาวใจที่เจ้าปูป่าได้ครับบ๊ายบาย ปุลุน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 